Challenge นี้สำหรับคนชอบความเร็ว ใครชอบกินเร็วหรือกินช้าเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาและที่สำคัญกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจอะอย่าลืมดูกันจนจบแล้วคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับว่าใครเนี่ยได้กินเร็วเยอะที่สุด ไม่รอช้าไปชมกันเลยคร
ดีครับทุกัคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขันตินะครับ
บ
และคลิปนี้นะครับเราจะมาทำ challenge อะไร
อาขันติพ่อซื้อสายไหมมากกว่า
ว่าพ่อเดินทางนานแล้วมาถึงแฟบขนาดเนี้ยโอ้ยน่ากินจังเลยใครชอบกินสายไหมบ้าง กดไลค์เลยครับ นี่ติชอบกินมากเลยนะ
ก่อนแต่ต้องจับฉลากก่อนนะ
อะไรกินแบบปกติไม่ได้อีกแล้วหรออะไรเนี่ยเฮ้ย
กินเร็วหรือ
ก็เหมือนกินเร็วกินเร็วเหรอ
กินเร็วหรือ
โอ้โห
กันเลย
ฟาร์มเร็วหรือ
ปกติเหรอ
ช้าเหรอ
อย่าบอกนะว่า
ใครได้สัญลักษณ์ยังไงต้องกินแบบนั้นนะ
โอ้ของตีกินแบบปกติ อร่อย
ของเรากินช้า
ขัดใจมาก โอ้โหโบยยังไม่หมดสีแรกเลย นี่มันเหี่ยวแฟบไปหมดแล้วนะเนี่ย
แม่กินเร็ว
ของแกน้ำตาละลายหมดแล้วเนี่ย ไอศกรีมแต่ก่อนกินเราต้องมาจับกันก่อน เอาเลือกเลย เอาอันลิม เปิดพร้อมกัน one two three go
อุ้ยธรรมดา
กินแล้ว
โอ้โห ขัดใจชีวิตเหลือเกิน
เร็วๆเดี๋ยวไอติมละลายตายละกว่าจะได้กินน่ะ
แม่ชอบมากเลย อร่อย
ส่วนติกินเร็วครับเย็นฟันไหมเนี่ย
ติไม่เสียวฟันบ้างเหรอลูก
ลืมเลยแม่ ไม่เสียวนะเพราะว่าติดท้ายแฮฟฟันบายขันติยาสีฟันฟ้าทลายโจรที่มีส่วนช่วยลดอาการเสียวฟันด้วยนะคราบพัดคราบหินปูนต่างๆก็ไม่มีทำให้กินเย็นได้สบายใจอร่อยมากเลยแม่ แต่ว่ามันเย็นอ่ะ
ไอศกรีมมากไปเลยลูกติ
เจอแล้วน้องนี่เรากินกันจนจะหมดอยู่แล้ว
น้องยังไม่ถึงปากเลยนะเนี่ย
กินช้ามากขนาดนี้
เอาให้ไวมั่ง
ไอติมละลายหมดแล้วแม่น่าสงสารจังเลย
สงสารจังเลย
ช้า
รอบต่อไปเลือกสีที่ชอบได้เลย
ติชอบสีแดงเกิดวันอาทิตย์
แม่ชอบสีเหลือง
งั้นจานก็ต้องสลับกันด้วยสิคะ ไม่ได้ได้หมดแหละเพราะว่าเราไม่รู้ one two three
อันเดียว
กินปกติ กิน
อันเดิมอีกแล้ว
ทำไมดวงแกได้แต่ช้าเนี่ยกินธรรมดาก็ได้อยู่แหละ โอ้โหกัดทีเดียวพุ่งแล้วอ่ะ ช้าเกินอ่ะข้ามไป
แม่สิแย่สุดแม่กินเร็วนี่นะดูความสามารถของแม่นะ
ฟันไปทำมา
ไม่ได้มันไม่อร่อยเลย ช้าจริงๆโอ้โห
อิ่มแล้ว
ไม่เอาอะเลขที่เท่าไหร่
เลขที่สอง
เอาเลขหนึ่งเลยเอาอันแรก
หนึ่งก่อนนะ
หนึ่งก่อนนะ เปิดพร้อมกัน1 2 3กินธรรมดา
ของแม่เร็วมานี่
กินเปล่าๆอาจจะไม่อร่อยนี่ตัวช่วย
เรากินช้าต้องใส่ นมข้น
โอ้โห โอ้โหตายโอ้ยกว่าจะได้กิน นี่ทุกคนน่ากินมากจุ่มนมจุ่มน้ำผึ้งแบบนี้เลย
ของแม่กินไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
ขัดใจ
กินธรรมดานี่จุ่มกับน้ำผึ้งแบบนี้เลยแล้วก็
กินเร็ว
แม่ ใจเย็นๆแม่หมดแล้วอ่ะ โอ้โหตายชิ้นแรกยังไม่หมดเลย
นี่นมจะทะลุแล้วค่ะ
มันคงไม่หมดแล้วปีนี้กลับบ้านของพวกเรา
ต่อไปแม่ตักเอง
ติก็เห็นเนี่ยแม่ต้องสับความสี
ต่อไปแม่สับเองอาโบอาเบอร์อะไร
สองค่ะ
เอาเบอร์สาม
เบอร์สองอาโบ
เบอร์สาม
เบอร์สามอ้าวขันติ
กินแล้ว
กินปกติแล้ว
ก็กินปกติไงไม่มีอะไร
มันไม่ค่อยเข้าเลย แต่ก็อร่อย
แม่กินช้า
โอ้โห ขัดใจอ่ะได้กินทีละเม็ดนี่กัดไม่ได้บอกแล้วให้ใช้ have fun have fun นี่ของตินะกินเร็วมันต้องมีตัวช่วย อ้าว โอ้ จะได้กินได้ไวๆลงไปเลยเฉือบห้ามไปทำตามเด็ดขาดนะอันนี้เป็นการแสดงเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับนี่ ว้าวเจอกินเร็วแบบสุดๆเป็นไง
อุ้ยทำได้ไงนะ
อุ้ยทำได้ไง อ่ะ
อย่าทำตามนะ ทำไมต้องใส่ที่ครอบแบบนี้ล่ะครับ
ไม่บอกต้องลุ้นเอาเอง
แล้วอ่ะเอาสุ่มก่อนแล้วกันอ่ะ2 3เอาไปเอาไปเอาไปมา one two เปิด กินช้า
กินธรรมดา
กินเร็ว มาแล้ว
แม่กินปกติ
แม่ กินแบบช้าๆครับ ตกใจ จะกินช้าๆ
นี่ เร็วฉันไม่กล้ากินน่ะ
แกต้องกิน
เฮ้ยแกต้องกินแกต้องกินเร็ว
เป็นไงเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
เอาอีกเอาอีก
ๆหนูไม่เอาแล้วหนูอยากกลับบ้าน
เมนูนี้พิเศษสำหรับทุกๆคน
เฮ้ย อะไรอ่ะดอกไม้เหรอ เอาไม่เอาไป
กินผักกันบ้างจะได้มีประโยชน์
อันนี้มันก็ผักเกินมันดอกอะไรแล้วเนี่ยอ่ะโบสุ่ม ฉันเอาเลข2
สองนะสองสอง
สาม
3 2กินเร็วอ่ะ
สาม
กินชา
เหมือนเห็นภาพตัวแบบละมั่งกำลังกินเลยอ่ะเหมือนแพะภูเขาอ่ะกำลังแบบว่าเด็ดอีมันรสชาติยังไงเนี่ยอร่อยไหมนะโอ้ไม่บอกเราด้วยแม่กินธรรมดากินเลย
แม่กินธรรมดา
โอ้มันอร่อยไหมอะแม่
รสชาติมีวิตามินดี
ไม่วิตามินคือยังไงมันเค็มหรือมันเปรี้ยวเหรอ
มันกินไม่ขมไม่อะไรเลยนะ
ฉันกินเร็ว มันน่าเหมือนไส้
รอบนี้แข่งกินมันฝรั่งแต่ต้องกินตามใบที่ได้นะ
เอามารุ้นพร้อมๆกัน ที่จะไม่ดูที่จะไม่ดูดูที่ ที่ได้กินเร็ว
โอ้ยกินธรรมดา
กิน กิน
น่าเบื่อ
โดนบ่อยมากอะดวงจริงๆทุกคนสุ่มมากอะเนี่ย
กินช้า
ไม่ต้องรอหรอกทุกคนไม่ต้องรอมาดูเราสองคนดีกว่าแม่
แม่กินธรรมดา
กินเร็ว นี่เราต้องกินเป็นชั้นสูงๆแบบนี้เลย เอา
อันต่อไปหวานเป็นลมขมเป็นยานะ
ผมก็เป็นลมได้อ่ะ <laughs> มาลาเป็นลูกเลยอ่ะคิดถึงพี่ไอซ์เลยมาลายั่วๆจ้า สับสับสับเดี๋ยวให้พ่อเป็นคนเลือกบ้าง
อันนี้ให้ติ
อันนี้ให้ตี้อันนี้ให้แม่
อันนี้ให้แม่
เอาแม่เปิดพร้อมกัน1 2ไป เอ้ยได้ธรรมดา นี่ น้องที่เป็นอะไรดวงได้แต่ช้าทุกคน
แม่ได้ไว
ว้า ขอยืมคำพี่ไอนะครับมาละยั่วยั่วจ้า หอม เหนื่อยจะหมดแล้วทีอ่ะทำไมอ่ะ
ฉันกับแม่กินจนหมดแล้วนะนี่อันแรกคำนี้ก็ยังกัดไม่ได้เลยอ่ะ
นี่เอากินเข้าไป เอาออกมาสิ
อ่ะถูกวางอ่ะ
ติดฟันแม่ น้องติดฟัน คลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนถ้าชอบ challenge แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับตีรออ่านอยู่บ๊ายบายทุกคนขอให้มีความสุขมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ